สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้พบกับดิฉัน นางสาว Phimphon Phatdinarin นักศึกษาจากคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยขอนแก่น สาขาพัฒนาสังคม รหัสนักศึกษา หกเจ็ดสามศูนย์แปดศูนย์สองสองศูนย์ หนึ่ง ค่ะ วันนี้เรามาพบกันในพอดแคสต์ของเราอีกแล้วนะคะ และวันนี้เป็นวันสบายๆค่ะ ดังนั้นเราก็เลยจะมาพูดถึงเรื่องที่สบายๆไม่เครียดกัน นั่นก็คือในเรื่องของการนั่งสมาธิค่ะ ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายๆคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเป็นเรื่องที่ยากหรือว่าเข้าใจยาก ทำไปก็งั้นๆแหละ ไม่ได้ประโยชน์อะไร แต่จริงๆแล้วการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากๆเลยค่ะ แล้วก็สำคัญมากๆด้วย ส่วนตัวคิดว่าถ้าลองเอาไปแก้ไขความเครียดกับพวกปัญหาที่ต้องเจอได้ก็จะถือว่าดีมากๆเลยค่ะ ขอแค่มีใจพร้อมที่จะเปิดรับ ก็สามารถเริ่มต้นที่จะทำสมาธิได้แล้วค่ะ สมาธิหรือการนั่งสมาธินั้นเป็นกิจกรรมที่สำคัญและมีประโยชน์มากมายต่อสุขภาพจิตและสุขภาพกายของเราค่ะ เพราะการนั่งสมาธิเนี่ยเป็นการที่เราได้ฝึกควบคุมจิตใจของตนเอง จากนั้นจะทำให้เราเกิดสติปัญญา เมื่อเราทำกิจกรรมต่างๆ เราก็จะมีสติมากขึ้น มีการคิดรอบคอบมากขึ้น ไม่ว่าเราจะเป็นมือใหม่ที่ต้องการเริ่มต้นการฝึกสมาธิ หรือเป็นคนที่เคยฝึกสมาธิมาบ้างแล้ว การนั่งสมาธินี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์และความเครียดต่างๆลง และทำให้เราเนี่ยมีประสิทธิภาพในการทำกิจกรรมต่างๆในแต่ละวันเพิ่มมากขึ้นค่ะ การนั่งสมาธิสำหรับมือใหม่นั้นสามารถทำได้ง่ายๆค่ะ และมีแนวปฏิบัติเป็นหลักสูตรเลย นั่นก็คือหลักสูตรสมาธิเพื่อพัฒนาชีวิตของพระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์สิรินธโร ซึ่งการทำสมาธิตามหลักสูตรของหลวงพ่อนั้น ถือว่าทำได้ง่ายเหมาะสำหรับทุกเพศทุกวัย รวมไปถึงตัวดิฉันเองก็ได้ลองทำตามหลักสูตรนี้มาแล้วค่ะ ซึ่งสมาธิของหลักสูตรหลวงพ่อครั้งนี้นะคะ เรียกว่าการนั่งสมาธิแบบวิทิสาสมาธิค่ะ โดยจะเป็นการนั่งสมาธิก่อนดำเนินชีวิตประจำวันเพียงแค่ ห้า นาที จะอยู่ในอิริยาบถใดก็ได้ นั่ง ยืน นอน เพียงแค่เราหลับตาและระลึกว่าพุทโธ พุทโธ การหายใจเข้าหายใจออกก็ทำไปเป็นปกติเลยค่ะ ไม่จำเป็นที่จะต้องหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ ซึ่งเพียงแค่นี้นะคะ ก็จะสามารถช่วยให้เราเนี่ยดำเนินชีวิตในการทำกิจกรรมต่างๆ ได้อย่างมีสติตลอดเวลา เพราะเราได้กลั่นกรองอารมณ์และความรู้สึกของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ จากที่ได้ฟังมาทุกท่านอาจจะคิดว่ามันจริงตามที่พูดไหม พูดมั่วหรือเปล่า หรือว่าพูดไปเรื่อยหรือเปล่า สำหรับตัวดิฉันเองก็มีประสบการณ์เกี่ยวกับการนำสมาธิเข้ามาใช้เป็นส่วนหนึ่งในการดำเนินชีวิตประจำวันเช่นเดียวกันค่ะ ก็ต้องยอมรับก่อนว่าตอนแรกเนี่ยดิฉันเป็นคนที่ขับรถจักรยานยนต์ค่อนข้างเร็ว ไม่ค่อยมีสติในการขับรถเลย ขับรถผิดกฎจราจรบ้างอะไรบ้าง แต่ว่ามันมีวันหนึ่งค่ะที่ดิฉันแบบรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยสติหลุดใช่ค่ะใช้คำว่าสติหลุดได้เลยก็คือดิฉันเนี่ยเกือบทำตัวเองนะคะเกิดอุบัติเหตุแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นอุบัติเหตุรุนแรง หลังจากนั้นเนี่ยดิฉันรู้สึกว่ามันไม่ได้การแล้วถ้าเป็นอย่างนี้ต่อไปดิฉันรู้สึกว่าอาจจะส่งผลให้เกิดอุบัติเหตุขั้นรุนแรงถึงเสียชีวิตได้ดิฉันเลยพยายามหาตัวช่วยที่จะช่วยให้ดิฉันสามารถที่จะควบคุมสติของตนเองและดิฉันก็พบว่าการนั่งสมาธิหรือการฝึกสมาธิเนี่ยเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆ เพราะว่าตอนที่ดิฉันได้นั่งสมาธิดิฉันรู้สึกผ่อนคลายอารมณ์ความรู้สึกต่างๆรวมถึงได้โฟกัสอยู่กับจิตใจของตนเองซึ่งดิฉันก็ทำเป็นประจำทุกวันก่อนนอนในท่าทางที่นอนนั่นแหละค่ะพอดิฉันทำเสร็จดิฉันก็จะหลับไปเลย และหลังจากนั้นเนี่ยดิฉันก็พบว่าดิฉันขับรถมีสติมากขึ้นการจราจร ก็มีการทำถูกตามกฎระเบียบที่ตั้งไว้แล้วก็ใช้ชีวิตประจำวันต่างๆเนี่ยได้ดีขึ้นซึ่งดิฉันรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่น่าทึ่งมากจากการที่ดิฉันได้สัมผัสประสบการณ์การทำสมาธิด้วยตัวของดิฉันเองค่ะ
การนั่งสมาธิสำหรับมือใหม่อาจจะเป็นเรื่องที่ท้าทายหน่อยสำหรับบางคน เพราะอาจจะรู้สึกไม่สบายตัวหรือว่าไม่เชื่อมั่นในการทำสิ่งนี้ แต่ให้มองว่าเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ จึงต้องมีความท้าทายและการเรียนรู้ใหม่ๆเพิ่มขึ้น ในขั้นตอนแรกอาจจะยาก แต่เมื่อปฏิบัติไปเรื่อยๆ จะง่ายไปตามลำดับค่ะ และการนั่งสมาธินี้ก็ยังเป็นตัวช่วยในการที่จะผ่อนคลายความเครียดจากการทำงานหรือการเรียนด้วย เพราะช่วยให้เรามีสติมากขึ้น และสามารถที่จะควบคุมอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้มากขึ้นอีกด้วย ดังนั้นอย่ากลัวที่จะลองทำดูนะคะ และนี่คือทั้งหมดของพอดแคสต์ในวันนี้ค่ะ หวังว่าทุกคนจะได้ไอเดียดีๆกลับไปลองปฏิบัติกันนะคะ การนั่งสมาธิเป็นเหมือนการฝึกกล้ามเนื้อของจิตใจ ยิ่งฝึกบ่อยก็ยิ่งแข็งแรงขึ้นค่ะ ลองเริ่มต้นเพียงวันละนิด แล้วคุณจะค้นพบกับความเปลี่ยนแปลงในตัวเอง สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ